ไม่เราล่ะ ต้องใช้ไม้ให้มันเกิดประโยชน์ไง เดี๋ยวเขาจะว่าเห่อของใหม่แค่วันสองวัน เราไม่ได้เป็นคนเห่อของใหม่วันสองวันเราเป็นคน ที่ใช้งานตลอด นะ โล เฮ้ one two three โลเฮ้ มาดิมาดิเฮ้เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า หนังสนุกมากครับวันนี้ ใครปัดเม้นได้ ต้องปิดไว้แบบนี้ไงเอามือปิดไว้ ก็ไม่เห็นคอมเมนต์แล้ว มาส่งความคิดถึงให้ในตอนช่วงเย็น Happy Birthday ครับน้องเปีย ชาบูสักหม้อดีไหม นัดกับนัดกับพวกเดอะแก๊งว่าจะไปกินหมูกระทะกันแต่ฟันตรงนี้ยังไม่หายปวดเลย สวัสดีเพื่อนเติงเจอกันวันที่สามโอ้วันที่ไหนวะวันที่สี่ เหรอ ลืมละ คิดถึงมึงสีชมพูแบบ แบบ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  ลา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 เอ๊ เอ๊ ไม่หนาวครับไม่หนาวแต่อากาศเริ่มเย็น อาบน้ำทุกวันครับบายบายโอริโอ เพลงอะไรนะเพลงใน TikTok เหรอ ปากกามาวงอะไรนะใช่ไหม เรื่องการเต้นน่ะมันอยู่ในชีวิตและหัวใจอยู่แล้วการเต้นของเราอะ
มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม มา เริ่ม
มาเล่นเกมตกหลุมรักเราไหม
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคำนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก
เดี๋ยว ฝึกซ้อม
ไม่ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา
อ๋อ ไม่เห็นเขาเต้นเลย
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีมาก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอลงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you ดาดาดีดาดีดาดาดา ดาดีดาดีดา ดาดีดาดีดา
ผมเป็นไง
เฉลยเธอนะ spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งไหนที่เธอดูอยู่ นี่ผ่านไปครึ่งเพลงยังไม่รู้เลยเนี่ย ขนามาสีผมกินพร้อมแชมพูได้รอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่ฉันก็เดาไม่ออกถ้าเธอนั้นไม่เคยจะบอกไม่ไหน
เดี๋ยวซ้อม
อะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ
ปึ๊บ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  ปึ๊บ
แอบอยากรู้
ปึ๊บปึ๊บ
ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่
ปึ๊บปึ๊บ
คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอ ใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
วันที่ยี่สิบเจ็ดน่าจะรับช่อครับไม่ได้ไปไหน
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรงชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
เออ
ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกันดาดาดีดาดีดาดาดา ดาดีดาดีดา ดาดีดาดีดา
โลโล วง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  จุดจุดจุดดู ที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ก้อนคำขึ้นบักยักเพราะว่า ตอนเปิดประตูบ้านอ่ะก้อนคำมันอยู่หน้าบ้านมันก็เลยวิ่งออกไปตามเราเราก็เลยเปิดประตูให้มันขึ้นรถขึ้นรถมันก็วิ่งข้ามไป ข้ามไปนั่งเบาะฝั่งตรงข้ามอ่ะ ของเธอนั้นสวยกว่า
ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน เธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทัน
ไปไหนมาไหน save ตัวเองใช่ใช่ใช่ใส่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ใส่แมส
และก็ไม่รู้ตอนไหนเกิดขึ้นเมื่อไร
พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยครับ
รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เจอสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะ
วันที่ได้พบเธอ แง้มมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยจะคิดว่ามันจะ
เกิดขึ้นกับ
ปัดเหม็นไม่ได้ตอนเศร้าคืออะไร
ดีและร้ายที่ทำ
ปิดไว้ไงเอามือปิดไว้แบบเนี้ย ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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  เราฟังเพลงนี้บนคอนเสิร์ตติดลิขสิทธิ์ หลายเพลงที่อยากร้องแต่มันติดลิขสิทธิ์ แต่คอนต่อไปเราก็ส่งเพลงใหม่ไปเหมือนกันนะ ฝากด้วยนะฝากคอนน้องๆด้วย นะครับในเฟสสองด้วยพรุ่งนี้นะครับ
มันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกันและต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้นเธอเท่านั้น
ระวัง ไอ จี เอาเสียงลงก่อนเดี๋ยว ไอ จี ปิว จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะงามมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า น้องมีคอนแล้วพี่ไปไหน <laughs> ไม่รู้จะไปไหน พี่ไปอ่านเม้นจะวิ่งอ้อมบ้านสามรอบอย่าลืมไปวิ่งนะครับ เออขายเสื้อก่อนขายเสื้อก่อน เสื้อคอลเลกชันใหม่เสื้อปลายย้อมมาแล้วนะครับทุกคนเสื้อปลายย้อม ที่เป็นมัดย้อมจะมีสติกเกอร์แถมด้วยเป็นสติกเกอร์แบบ มีรูปปลาวาฬตัวหนึ่งแล้วก็มีคำว่าซิงพีตัวหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ซิงช็อปนะครับผมถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ ตั้งแต่เลือกสีเลือกสีเสื้อแล้วก็เลือกอ่า โลโก้ที่ใส่นะครับแล้วก็ ก็ถือว่าเป็น คนออกแบบด้วยส่วนหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับอุดหนุน อ่าเสื้อ ปลายย้อมนะครับ เอาไว้ใส่หน้าหนาวแต่ถ้าเป็นสีดำจะเป็นสีเรืองแสงนะครับแต่สีดำยังไม่มาอันนี้มาแค่สีสีเสื้อมัดย้อมก่อนมัดย้อมแล้วก็จะสกรีนสีขาวเสื้อสีดำก็จะสกรีนสีขาวแต่สีดำจะพิเศษหน่อยคือ เวลาเราไปอยู่ในผับหรือว่าเราไปอยู่ในที่มืดหรือว่าไปอยู่ในไฟสีฟ้าแบบตรงนี้เนี่ย มันมันจะสะท้อนแสงมันจะเป็นสีเขียวมันจะเรืองแสงนะครับ เป็น เป็นเสื้ออีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งคอลเลกชันที่ไปก็ตั้งใจนำเสนอทุกคนนะครับ เสื้อปลายย้อมแต่ปลายไม่ได้เป็นคนย้อมเอง พี่เติ้ลเป็นคนย้อม สามร้อยเก้าสิบเก้าไม่ได้หรอก สี่ร้อย สี่ร้อยก็ได้ครับโอนเกินก็ได้นะครับ แอดมินก็กำลังทำงานหนักอยู่ค่ะ เพจไม่ต่อเพจอาจจะค้างอยู่ตอนนี้ไง ถึงวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร ถ้าชอบไปผับต้อง ใช่ครับถ้าชอบไปผับต้องสีดำนะครับ <laughs> แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับมันจะตรงกับวันเลือกตั้งอบตด้วยแล้วก็ปายจะทำการเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกทอดทอดกฐินเหรอ ทอดผ้าป่าทอดผ้าป่า ผ้าป่าแล้วกันผ้าป่าหรือกฐิน เดี๋ยวดูก่อน ขอใช้ชีวิตเธอ กับเธอ เธอเท่านี้ ทอดผ้าป่าใช่ใช่มั้ง มาด้วยกันหรือเปล่าคนหนึ่งผ้าป่าคนหนึ่งกฐิน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดแชทพี่แต้มแต่ยอดตอนนี้ขอขอสรุปยอดเดี๋ยวใกล้วันจะสรุปยอดอีกหนึ่งรอบนะครับแต่แต่ยอดที่ตอนนี้ก็ทำมาเป็นเช็คแล้ว ออกมาเป็นเช็คแล้วก็เพื่อไปถวายที่วัดนะครับ เธอนั้น ต่อลงนรกไปขึ้นสู่สวรรค์ฉัน
ก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร
ไปลงสมัครไหมเบอร์ไม่ได้ลง และเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป หัวหน้ากฐินแล้วใช่ทอดผ้าป่าครับเดี๋ยวมาสรุปยอดอีกที อันนี้เดี๋ยวมาดูกัน เราไปก็สั่งเสื้อให้ทุกคนด้วยที่ เสื้อให้พี่ๆที่ ของค่ายสิงห์นี่แหละครับไปทำบุญเราจะใส่ชุดขาวกันทั้งหมดเป็นแบบนี้ สุขสบายป้ายไปโอริโอนะครับแล้วยอดทั้งหมดเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีจะยอดนี้คือยอดคร่าวๆนะครับสองล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ ยอดมันจะเป็นยอดที่อัปเดตขึ้นมาแล้ว ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ทั้ง ไม่คิดว่ายอดจะถึงเกือบถึงสามล้านนะครับที่แรกที่แรกตอนปิดยอดวันนั้นที่ปลายปิดเป็นคนสุดท้ายมันอยู่ที่สองล้านห้าแล้วคราวนี้เหมือน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนเราเรา บริจาคไปเยอะๆแล้วเครื่องเครื่องของธนาคารเขารวนแล้วคราวนี้เขาก็โอนมาอีกทีหลัง มันก็เลยได้ยอดอยู่สองล้านแปดนะครับ ก็ เราก็จะไปถวายพระป่าที่วัดผาสุกประสิทธิการามนะครับหรือวัดใบบุญที่ขอนแก่น อยู่บ้านดอนยางนะครับในวันที่ยี่สิบแปดนะครับตอนบ่ายสองสาธุอนุโมทนาสาธุนะครับทุกๆท่านเลย โดยมี ห้องน้ำสิบเอ็ดห้องนะครับ ประกอบด้วยห้องอาบน้ำแล้วก็มี ห้องน้ำแล้วก็มีห้องน้ำคนชราหรือคนพิการด้วยนะครับ แล้วก็ยอดยอดมียอดที่เหลืออีกเราก็เลยไปทำกุฏินะครับกุฏิรับรองหนึ่งหลังแล้วก็กุฏิสำหรับพระสงฆ์อีกสี่หลังนะครับ แล้วก็มัน รวมไปเสร็จมันจะเหลืองบอยู่ประมาณห้าแสนเราก็เลย ถวาย หอระฆังไปด้วยนะครับหอระฆังเป็นหอระฆังสองชั้นอันหนึ่งเป็นกองชั้นหนึ่งเป็นกองชั้นหนึ่งเป็นระฆัง เห็นพี่แต้มตั้งชื่อว่า หอฉัตรฟ้า ที่มาจากฉัตรนภานะครับเดี๋ยวยังไงรอรอพี่แต้มประสานอีกหนึ่งทีอนุโมทนาสาธุบุญทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่ร่วมบุญใหญ่ครั้ง ครั้งแรกในชีวิตของปายเลยนะครับขอให้ทุกคนได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับขอให้พี่ๆครอบครัวบ้านสิงห์ทุกๆคน ที่ร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกๆคนนะครับขอบคุณจากหัวใจครับ รวมยอดบุญผ้าป่าสามัคคี แล้วก็สั่งชุดขาวให้พี่ๆชาวค่ายสิงห์ใส่ไปในวันที่แปดด้วยแปลว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่มันน่ารักดีใส่ชุดขาวแบบว่าชุดขาวทั้งเสื้อขาวแล้วก็กางเกงขาวทุกๆคนใส่ไปมัน มันดูน่ารักแล้วก็สกรีนข้างหลังว่า สุขสบายไปไปโอริโอ แต่ผมหน้าม้า ตามทรงสีแดงแล้วมันจะเป็นหน้าม้าไง ผู้บอกอบอกปิดไลฟ์จะขายงานเฟสสองยังไงก็ฝากงานเฟสสองน้องๆทุกคนด้วยนะครับก็ไปถล่มในในไลฟ์สดน้องๆนะเดี๋ยวไปจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปเจอกันอาจจะไปเจอกันที่ไลฟ์น้องๆเฟสสองด้วยนะครับ บ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ